ทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับขนมปังฟาร์มเฮ้าส์นะครับหน้ารสมิกซ์เบอร์รี่นะครับก็เดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะครับเพราะเป็นรสใหม่ของเขานะครับก็ที่เป็นรสผลไม้เคยกินแต่สตรอเบอรี่นะก็อยากจะรู้นะครับว่ามิกซ์เบอร์รี่มันจะเป็นยังไงบ้างตัวนี้นะครับก็เขียนเจ็ดบาทเพราะราคาพิเศษนะครับปกติมันแปดบาทช่วงนี้ลดราคาบาทหนึ่งอะลดบาทหนึ่งเราก็ซื้อมาชิมหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเคครับแต่ก่อนกินต้องอ่านส่วนประกอบกันนะว่ามีอะไรกันบ้างในนี้เขียนว่าเป็นไส้หน้ามิกซ์เบอร์รี่นะครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แป้งสาลี สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล สามเปอร์เซ็นต์ ไขมันพืช หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยีสต์ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนยผสม ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกลือเสริมไอโอดีน ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นมผง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ โอเคมาชิมกันเลยว่ารสชาติใหม่นี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะแทน เขาอุตส่าห์ลดให้เราตั้งบาทหนึ่งแล้วก็ซื้อให้เขาหน่อยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนี่นะครับ โอเคนะกลิ่นก็แบบ กินเหมือนนมมิกซ์เบอร์รี่อ่ะเออไอพวกโยเกิร์ตมิกซ์เบอร์รี่กินอย่างนั้นเลยอ่ะ ก็กินก็ถือว่าทำได้ดีนะครับอ่าเดี๋ยวแกะออกมาด้านหน้าปึ๊บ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  เป็นแผ่นนี้ออกมานะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออกมาสิจ้าทั้งแผ่นอ่าออกมานะครับนี่สีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคครับคราวนี้มาชิมรสชาติกัน อืม ก็ใช้ได้อยู่นะ กลิ่นเด่นกว่ารสชาติ ก็พอกินได้อะ มาวิจารณ์ครับอย่างแรก เปิดมาดมกลิ่น หอมเหมือนมิกเบอรี่แบบพวกโยเกิร์ตพวกนมมิกเบอรี่หอมมากออกเปรี้ยว แต่เวลากินเข้าไปนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับตัวเนี้ยอย่างแรกคือรสชาติแต่ว่ากลิ่นมันหอมก็จริงแต่ว่าในเรื่องของรสชาติเนี่ยมันไม่ได้หอมหรอกเปรี้ยวขนาดนั้นนะครับเมื่อเกิดเรากินพวกนมมิกเบอรี่หรือโยเกิร์ตมิกเบอรี่เนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวอะไรของมันด้วยแต่ว่าพอเรากินเข้าไปเนี่ยในเรื่องของขนมปังเนี่ยมันไม่ได้ออกรสชาติแบบกลิ่นดังนั้นกลิ่นก็มันจะมาอยู่ขนาดนี้แต่รสชาติอย่างขนาดนี้นะครับมันไม่ได้เปรี้ยวหรือหวานแบบของมิกเบอรี่ทั่วไปบวกกับนะครับ แยมให้มันนิดเดียวแล้วขนมปังเยอะดังนั้นเนี่ยรสชาติของมิกซ์เบอรี่จะ น้อย ดังนั้นพี่อันพูดเลยนะครับ อย่างแรกก็คือว่า ตรงเนี้ยถ้าเกิดคุณให้ขนมปังมามากกว่านี้นะ รสชาติมิกเบอรี่ก็จะเด่นกว่านี้ แล้วก็ควรที่จะเขาเรียกว่า ใส่รสชาติเปรี้ยวให้มันมากกว่านี้นะครับ คือตอนเนี้ยกลิ่นกับรสชาติไม่สัมพันธ์กันก็คือรสชาติแบบโอ้โหหอมแบบเราจินตนาการว่าเฮ้ยแบบเหมือนกับนมมิกเบอรี่ที่อยู่ขนาดนี้ แต่พอมากินรสชาติของแยมตัวนี้จริงๆอ่ะมันจะอยู่ลดลงมานิดนึงครับ ไม่มีความเปรี้ยวความหวานขนาดนั้น บวกกับมันไม่ได้ให้มาเยอะไงเทียบกับปริมาณกันแล้วนะครับ ระหว่างแป้งกับแยมเนี่ย แป้งมันเยอะกว่าดังนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งลดทอนนะครับรสชาติของมิกซ์เบอร์รี่ไปแต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้นะครับถ้าเกิดเทียบกับราคา แปด บาทนะครับเฮ้ยคุ้มหานอยู่แต่ว่าถ้าเกิด เราได้แยมเยอะกว่านี้กับรสชาติที่มันดีกว่านี้มันจะอร่อยและประทับใจมากกว่านี้แค่นั้นแหละครับผมเออเจ้าของอาจจะบอกพี่อันว่าถ้าเกิดอยากกินอย่างนั้นกินไปกิน ยี่สิบ บาทนะครับ โอเค แต่ว่าในราคา แปด บาทให้ผ่านนะเพราะว่าของมันสัมพันธ์กับราคานะครับถ้าเกิดรสชาติอย่างเงี้ยแปดบาทให้ผ่านนะครับแต่ว่าพี่อันเคยกินของที่มันแบบอะไรอ่ะสามสิบสี่สิบบาทอะไรเงี้ยพอเรามากินของแปดบาทเมื่ออย่างเงี้ยครับเฮ้ยแต่เราต้องให้ความยุติธรรมกับเขานะครับว่าของแปดบาททำได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคคุณผ่านอย่างดีเลยครับผมโอเคครับแล้วขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ